โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไป solo raid Crystal Cavern ครับผมหรือเป็น raid ไททันใหม่นั่นเองครับ สำหรับ raid Crystal Cavern นะครับก็จะ drop เป็น Giant Serum นะครับเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนี่อันนี้เลยครับ Giant Serum นะครับของชิ้นนี้นะครับก็จะใช้ EVO พวกตัวแบบตัวในอัปเดตล่าสุดนะก็ใช้ของชิ้นนี้ EVO เกือบทุกตัวเลยนะครับเยอะมากนะยกเว้นซูคุนะที่ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็สำหรับของชิ้นนี้นะครับสามารถ EVO ได้ครับมันก็จะได้เป็นมันชื่อฟีด้ามั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะก็ได้เป็นฟีด้านะครับซึ่งเป็นตัวที่เก่งมากนะครับเป็นสาย summon ครับผมคล้ายๆกับคูเลอร์เลยนะครับแต่ว่ามันตีไม่ได้นะครับมันตีไม่ได้นะคือการ summon ของมันเนี่ยมันเป็น passive นะครับมันจะไม่เป็น skill กดนะการ summon ของเขาเนี่ยเลือดของตัว summon เนี่ยมันจะเป็นตาม damage ของตัวมันนะครับยิ่ง damage เยอะเลือด summon ก็ออกมาเยอะนะครับประมาณนั้นเป็นตัวที่เก่งครับเป็นตัวที่เก่งก็น่าทำไว้นะครับผม ก็นี่แหละ Giant Serum ไปลงจาก raid Crystal Cavern นะครับซึ่งใน raid Crystal Cavern เนี่ยก็เป็น raid ธาตุแสงนะครับทำให้เราต้องใช้ตัวธาตุมืดครับบอกเลยว่าพอเราใช้ตัวธาตุมืดเนี่ยถ้าเรามีตัวนะมันก็จะง่ายมากๆเลยนะครับยังไงมัน raid 19 wave ไอเซนกินเรียบอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วแม่งเป็นธาตุแสงด้วยครับเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนธาตุอะไรมันเลยนะครับผมเซตทีมก็จะเหมือนกับเซตทีมใน raid ที่แล้วเลยนะไอ raid เจ้า Darknet อะนะเซตทีมเดียวกันเลยนะครับแต่ว่ารอบนี้ผมเปลี่ยนตัวบูตังครับเป็นมิคาสะนะครับผมเนื่องจากว่า มันเป็น raid ไททันไงผมก็เลยแบบมิคาสะมันเป็นนักฆ่าไททันนะเพราะฉะนั้นเรามิคาสะขึ้นไหลครับเผื่อไททันมันจะกลัวบ้างฮะแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผมนี่นะครับ Crystal Cavern raid นะครับ raid นี้นะครับกดเลยครับสตาร์ทครับโอเคพอเราเข้ามาถึงนะครับ raid มันก็จะออกฟ้าๆอย่างนี้นะครับผม เราก็หันนะอันนี้ฝั่งบ้านเราใช่ไหมเราหันหาจุดเกิดมอนครับนี่มันจะเป็นจุดอย่างนี้นะครับแยกออก2ทางแบบนี้ เราก็วาง Speed Wagon ครับใกล้ๆอ่ะแถวๆข้างหน้ามันนี่แหละเราจะเล่นข้างหน้านะครับผม เพื่อแบบว่าไม่ให้มันติด limit wave ไงเราก็จะเล่นข้างหน้าไปเลยนะครับด้วยความที่ตัวเรามันตึงอยู่แล้วนะครับมันเล่นข้างหน้าง่ายนะครับผมเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราอัพ Speed Wagon 1ทีนะครับตอนมันขึ้น clear wave นะครับเดี๋ยวเดินมารอข้างหลังเลยนะครับผม เดินมารอเลยจ้า หันมุมนี้ด้วยเพื่อจะได้แบบเล็งตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะวางตัวตัวหนึ่งนะครับวางไอ้หน้าผีไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง แต่เดี๋ยวอัพ Speed Wagon ก่อนอัพหนึ่งทีครับ จากนั้นรอวางหน้าผีครับนี่แล้วก็วางไปครับ ถามว่าเอ้ยมอนมันยังเดินมาไม่ถึงเลยทำไมต้องวางนะครับอันนี้คือกรณีที่คุณเล่นคูณ3ครับ ถ้าคุณคูณ3เนี่ยคุณจะวางตอน wave 3ไม่ทันครับก็เลยต้องวาง wave นี้ครับอันนี้ผมเล่นเผื่อแบบคูณ3ให้เลยครับตรงนี้ก็อัพ Speed Wagon ต่อครับไม่มีอะไรครับอัพไปยาวๆครับ อัพไปเลยครับอัพไปเลยยาวๆเลยครับก็รอวางไอจังครับผมวางได้ก็วางวางไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอาจจะวางspeed อยู่ฝั่งนี้ละไอจังอยู่ฝั่งนู้นนะครับแล้วก็ ไอจังเนี่ยวางให้มัน buff โดนก้อนหินก้อนนี้ด้วยนะครับถ้าไม่โดนนี่แย่นะผมบอกก่อนไม่โดนแย่นะครับโอเควางได้ครับ โอเคพอ wave 4ครับเดินมาข้างหลังอีกรอบหนึ่งครับอันนี้อาจจะเดินไปเดินมาเยอะหน่อยนะครับ อัพ1ทีครับ แล้วก็กลับมาครับ กลับมาอัพ Speed Wagon ครับ อาจจะรอดูตังก่อนก็ได้นะครับมีตังปุ๊บอัพเห็นไหมเนี่ยคือการรอ wave 5ครับเดินมาข้างหลังอีกแล้วครับ เดินมาข้างหลังอีกแล้วอัพไป1ทีครับแบบนี้ครับ แล้วก็กลับมาครับกลับมาเอา Speed Wagon ครับตังที่เหลือครับอัพไอจังครับ ตอนนี้ไอจังจะได้อีกขั้นหนึ่งโอเค Speed Wagon ขั้น10นะครับไอจังขั้น3นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินมารอข้างหลังเลยครับโอเคตรงนี้ครับวางตัวเพิ่มครับคราวนี้วางฝั่งนี้มั่ง อัพ2ทีครับเหมือนเดิม โอเคเรียบร้อยทีนี้เราจะไม่ยุ่งกับข้างหลังแล้วนะครับเราก็อัพ Speed Wagon ครับ รออัพไอจังครับ อัพไอจังครับจากนั้นครับผม เราก็มารอครับรอวาง S Knot ครับตรงนี้ครับเอาตรงกลางเลยแล้วกันตรงกลางฮะเอาหลังสุดเลยนะคุณผู้ชมหลังสุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อจะได้แบบให้ระยะมันแบบออกมาจากจุดเกิดไกลที่สุดนะครับเพราะระยะมันกว้างมากนะครับโอเคจากนั้นครับ wave 7ครับอัพ S Knot นะครับผมอัพไปเลยครับให้เป็น Full AOE แบบนี้นะครับ แค่นั้นแหละแล้วก็ฟาร์มเงินยาวๆแล้วทีนี้สบายแล้วครับผมแล้วก็อย่าลืม buff ด้วยนะผมยังลืมเลยเพราะฉะนั้นคุณห้ามลืมผมลืมได้แต่คุณห้ามลืมตรงนี้สามารถคูณ3ได้แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะครับผมจะฟาร์มเงินอย่างเดียวแล้วนะคุณผู้ชมนะโอเค ก็สำหรับ raid นี้นะครับ trick เล็กๆน้อยๆก็คือเราวางตัว damage ตั้งแต่ wave 2เลยนะครับถ้าจะเล่นคูณ3แต่ถ้าใครแบบเป็นคนแบบสายเอื่อยๆเฉยๆเล่นคูณ1อยู่แล้วก็ ถ้าเล่นคูณ1อยู่แล้วผมก็แนะนำว่าก็วางตอน wave 3ก็ได้ครับมันทันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราก็รออัพไอจังนะครับผมรอตังนิดหน่อยฮะ อัพไอจังเป็นขั้น8นะครับ ก็ใน wave 8นะครับ Speed Wagon ขั้น15นะครับไอจังเป็นขั้น8นะครับ ประมาณนั้น แล้วตรงนี้ก็ปล่อยไปเลยครับตัวเดียวยาวๆเราก็อัพ Speed Wagon ต่อครับ1ทีครับ แล้วก็อัพไอจังต่อครับ2ที ตอนนี้ Speed Wagon ขั้น16นะครับแล้วก็ไอจังขั้น10นะครับ แล้วเดี๋ยว wave หน้า Speed Wagon ขั้น18เหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับเมื่อ raid ที่แล้วเลยเนาะไอ raid Darknet อ่ะเหมือนกันเลยนะฮะเรียกได้ว่าแบบแทบจะถอดกันมาเลยนะต่างกันแค่แบบทางมันค่อนข้างจะมันไม่มีทางที่มันมาชนกันอ่ะโอเคอัพไปครับเดี๋ยวรอตังค์นิดนึงครับ รอตังค์นิดนึงฮะเราจะเอาให้ได้ขั้น18นะครับผมตรงนี้ก็รอไปครับถ้าเกิดอัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเรายังไม่ต้องไปอัพไอจังนะครับ อัพ wave หน้าก็ได้ครับคือให้มันเป็นสะสมตังไว้อะเราต้องงกนิดนึงนะครับโอเคอัพ Speed Wagon ครับแล้วก็อัพไอจังครับจากนั้นครับพออัพไอจังไม่ได้แล้วนะครับตังที่เหลือนะครับให้เราวาง S Knot เพิ่มครับ1ตัววางเข้าไปครับแล้วอัพให้เป็น Full AOE ครับคุณผู้ชมจะวาง S Knot ล่วงหน้าไว้ก็ได้นะครับเนี่ยวางล่วงหน้าไว้ก็ได้นะครับ วางไป จะวางได้อีกไหม อ่ะวางไว้วางไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอัพทีหลัง โอเคมาครับ wave 12 อัพ Speed Wagon ต่อครับแล้วก็อัพไอจังเลยครับตังเหลือๆก็เอาไปอัพเจ้า S Not เพิ่มฮะลงนิดๆหน่อยๆไม่ได้ Full AOE ก็ไม่เป็นไรนะครับตังเหลือเราก็มาอัพเพิ่มครับเดี๋ยวมันก็ได้เองนะฮะก็อาจจะดูงกนิดนึงแต่เราก็ยังแบบ ยังไปอัพตัว damage อยู่นะไม่ได้งกขนาดนั้นนะครับโอเคใน wave 13ครับเราอาจจะอัพ S Not เพิ่ม1ไอ1ตัวนะไอตัวที่เราอัพไว้เนี่ยให้มันเป็น Full AOE อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น3ตัวนะแล้วค่อยอัพ Speed Wagon นะครับเราสามารถแบบขายตัวข้างหลังก็ได้นะครับจะขายหรือไม่ขายก็ได้อันนี้แล้วแต่ฮะผมขายไว้ผมไม่อยากปล่อยให้มันรกฮะผมไม่ชอบปล่อยให้มันรก ขายก็ได้ไม่ขายก็ได้อันนี้แล้วแต่ผมไม่วางเพิ่มแล้วนะเพราะว่า ถ้าวางเพิ่มเนี่ยแสดงว่าต้องขายเขาเข้าใจปะคือผมพูดว่าขายก็ได้ไม่ขายก็ได้แปลว่ามันไม่ต้องวางเพิ่มแล้ว เพราะตรงเนี้ยผมวางอยู่เท่าไหร่5ตัว6ตัวตรงเนี้ยผมวางไว้6ตัว รวมข้างหลัง2ก็เป็น8ตัวแล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยวางเพิ่มไม่ได้แล้วนะครับ ไม่งั้นถ้าผมวางเพิ่มปุ๊บอ้าวพี่มันต้องขายนี่หว่าพี่ไม่ขายแล้วพี่จะวางเพิ่มได้ไงใช่ไหม แต่อันนี้ผมขายเพราะว่าผมไม่อยากให้มันรกๆอยู่ข้างหลังจากนั้นครับผม wave 15ครับเราอัพ I อัพ speed อัพ I ก่อน อัพ I ให้เสร็จครับแล้วตังค์ที่เหลือครับเอาไปลง S Not ให้เป็น Full AOE เกือบทุกตัวเลยครับ เอาเท่าที่อัพได้ครับอัพให้เป็น Full AOE ให้หมดเลย เนี่ยเท่าที่มีฮะเหลือมีกี่ตัวก็อัพไป Full AOE หมด ปั๊บ จากนั้นก็ เอาตัวหนึ่งอะครับตัวกลางอะตัวกลางของเราเลยอะอัพให้เป็นอัพให้ตันครับแล้วก็มีตังเหลือนิดหน่อยก็อัพอีกตัวหนึ่งฮะอัพไปครับเอาให้ตันอีกตัวหนึ่งตัน2ตัวไปเลยครับเนี่ยมันยังไม่ตันหรอกแต่ตัน wave หน้าตัน2ตัวแล้ว ก็คือเนี่ยผมมีตัน2ตัวแล้วก็ตัว Full AOE อีก4ตัวโอเค จากนั้นก็วางน้องหมึกครับ wave 16วางไปเลย วางเลยครับอัพเลยฮะ ยาวๆครับผมกดรัวๆโอเค wave 17ครับพอเราอัพไอ พอเราอัพไอ้น้องหมึกเสร็จแล้วนะครับแบบว่ามันอัพต่อไม่ได้แล้วเนี่ย เราก็อัพเจ้า S Not เพิ่มนะครับผมไอ้หน้าผีเพิ่มนะฮะอัพไปเลยครับอัพไปฮะได้กี่ตัวก็อัพไปครับ อัพไปเลยเอาเท่าที่เอาให้ตังค์หมดอะ อัพไปเลยเนี่ยตังค์มันเหลือไงโอเคอัพต่อไม่ได้แล้วครับโอเคพอ wave 18ครับอัพน้องหมึกให้ตันครับจากนั้นครับวางไอเซนครับให้เป็น Full AOE ครับ Full AOE ก็เอาขั้นนี้ไปเลยนะอัพเกรด5เนี่ยแล้วก็หยุดอัพไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นั้นแหละเสร็จแล้วหมดแล้วไม่เหลือตังค์แล้วไม่เหลืออะไรแล้ว รอ wave 19 wave 19ก็ถอนตังค์ฮะแล้วก็อัพไอเซนให้ตันจบข่าวจบบริบูรณ์โอเค wave 19ครับ ถอนตังค์ครับผม แล้วก็อัพไอเซนให้ตันเลยครับตังค์เหลือก็อัพเจ้าเอสนงเอสนอตไปฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยตังค์มันเหลืออีกคุณผู้ชมจะไปขายตัวข้างหลังแล้วก็มาวางเพิ่มก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ก็กด skill ขึ้นมาไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ เผื่อมีตัวหลุดแต่มันไม่หลุดหรอกดูดิดูสภาพดิเอาอะไรมาหลุดเห็นปะ ก็ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์เลยนะครับผม ขออนุญาตกลับไปเปิดเอฟเฟกต์นะโอเคถ้าเกิดคุณผู้ชมสังเกตแบบตัววิ่งมันเหมือนจะหลุดไปอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็กดย้อนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ตัวที่หลุดจะเป็นตัววิ่งนะครับถ้าเป็นตัวธรรมดามันไม่หลุดหรอก แต่ก็ผมก็ยังไม่เจอตัวหลุดนะส่วนใหญ่ก็ตุยหมดนะครับพอบอสออกมานะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผมรอก่อน ให้ลูกกระจอกมันออกมาก่อน ให้ลูกกระจอกมันออกมาให้หมดก่อนโอเคลูกกระจอกตายหมดละไปโคนเลยครับเสร็จเรียบร้อย ไหนดูหน้าเอเลนหน่อยดิ เอเลนเยสกอนไอตรงสัญลักษณ์ตรงนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยสัญลักษณ์บอกว่าเป็นร่างโคลนเราอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยผมเพิ่งเคยเห็นจริงๆนะเนี่ย โอเคได้มาแล้วครับผมเข็มฉีดยานะครับผม ก็เป็นเขาเรียกอะไร น้ำไขสันหลังของคนที่เป็นไททันอ่ะนะน้ำไขสันหลังของไททันนะครับผม อ่ะก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้แบบว่าผมมีกำลังใจไปแบบลอง test solo raid solo นู่นโซโล่นี่หรือว่าโซโล่เซตอื่นๆนะครับก็เดี๋ยวเซตอื่นๆค่อยตามมาทีหลังตอนนี้เอาเซตที่แบบดีที่สุดไปก่อนนะครับผมเพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้เห็นว่าแบบแต่ละตัวเนี่ยเฮ้ยศักยภาพแบบตึงๆมันเป็นยังไงคุณผู้ชมจะได้ไปสุ่มหากันนะครับจะได้ไปทำกันนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีเพชรนะครับไม่มีเพชรสุ่มตัวอย่างเงี้ยก็สามารถไปดูคลิปสอนฟาร์มเพชรได้นะครับผมทำไว้แล้วนะครับฟาร์มแบบ AFK ง่ายๆเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็ไปดูกันนิดนึงนะครับและสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย